สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า พี่น้องคะ เอ่อ บางคนพี่น้องอาจจะมีความสงสัยในบางครั้งนะคะว่าเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องของเราที่เราพยายามที่จะประกาศข่าวประเสริฐทำไมพวกเขาจึงไม่สนใจ บางคนเคยเชื่อ แล้วก็ได้ทิ้งพระเจ้าไป บางคนเคยเป็นคริสเตียนมานานแล้ว แต่ทำไมชีวิตก็ยังเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังชินชาเหมือนเดิม แต่บางคนกลับยึดมั่นในความเชื่ออย่างมั่นใจ แล้วก็เติบโตอย่างเป็นพร ให้กับผู้อื่นเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้เรามาดูว่าอุปมาในเรื่องของพระเยซูนะคะ ที่พระองค์ได้เล่าให้กับประชาชนได้ฟัง ก็จะได้กล่าวถึงดินสี่ประเภท ที่เมล็ดพันธุ์ได้ตกลงไปถึงนะคะ วันนี้เราจะมาดูกลุ่มแรกนะคะ ที่บอกว่าดินริมหนทางกับใจที่แข็งกระด้างนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ผ่านทางคำอุปมาของพระเยซู ซึ่งถูกบันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่แปด ข้อสี่ถึงข้อห้า และก็ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสอง ลูกาบทที่แปด สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ซึ่งมีใจความว่าเมื่อประชาชนเป็นอันมากอยู่พร้อมกัน และคนกำลังมาหาพระองค์จากเมืองนี้เมืองโน้น พระองค์จึงตรัสกับเขาเป็นคำอุปมาว่า มีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพืชของตน และเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชนั้นก็ตกตามหนทางบ้าง ถูกเหยียบย่ำ และนกในอากาศมากินเสียคำเปรียบนั้นก็อย่างนี้ เมล็ดพืชนั้นได้แก่พระวจนะของพระเจ้าที่ตกตามหนทาง ได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยิน แล้วมารมาชิงเอาพระวจนะจากใจของเขา เพื่อไม่ให้เชื่อและรอดได้คำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูนะคะ ก็เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับบรรดาเหล่าสาวกของพระองค์ส่วนอุปมานี้นะคะ ก็เป็นคำเทศนาบนเรือในทะเลกาลิลี ที่พระเยซูทรงสั่งสอนให้กับประชาชนที่ติดตามพระองค์อย่างต่อเนื่องนะคะ พระเยซูได้นำเอาความจริงในการดำเนินชีวิตของคนยิวในเวลานั้น ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันที่พวกเขาคุ้นเคยกันดีนะคะ มาเป็นคำอุปมาเพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจภาพนั้นมากขึ้นนะคะ โดยยกตัวอย่างแบบนี้บอกว่ามีคนคนหนึ่งนะออกไปหว่านเมล็ดและเมล็ดพืชนั้นก็ได้ตกลงดินสี่ชนิดด้วยกัน แล้ว กลุ่มแรกนี้นะคะก็จะเป็นดินประเภทแรก ดินประเภทแรกก็เปรียบเหมือนเป็นดินริมหนทาง บอกว่าเป็นดินที่เป็นดินแข็ง เมื่อมีเมล็ดตกลงมาที่ดินนั้น เมล็ดก็ไม่สามารถงอกขึ้นได้ ก็เลยถูกนกมาจิกไปกินนะคะ ดังนั้นใจที่เปรียบเหมือนดินริมหนทางนั้นเป็นอย่างไร ดินริมหนทางนั้นนะคะจะมีดินเนื้อดินเนี่ยแข็งมาก เนื่องจากเป็นทางที่มีคนจำนวนมากเดินเหยียบย่ำสัญจรไปมา แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงแค่คนเท่านั้น ถ้าเป็นในสมัยก่อนก็จะมีสัตว์ต่างๆนานาด้วย มีรถมาด้วย ถ้าเป็นสมัยของเราก็จะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ สัญจรเหยียบย่ำกันไปทั่วเลยนะคะ ซึ่งจิตใจของมนุษย์บางคนก็ไม่แตกต่างไปจากดินริมหนทางเลย เพราะจิตใจของเขาเต็มไปด้วย หลักปรัชญาของโลกนี้ที่เป็นปัญญาของมนุษย์ เต็มไปด้วยความรู้ของมนุษย์นะที่เขาได้รับจาก ประสบการณ์การเรียนรู้ ที่สูงมากขึ้น แล้วก็ประสบการณ์ของมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเดิมที่พวกเขานับถือแล้วก็ยึดถือกันมา และความคิดเห็นของมนุษย์ที่รู้สึกว่าความเชื่อของคริสเตียนนั้นไม่สมเหตุสมผลนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ได้เติมแล้วก็ถูกย่ำลงไปในจิตใจของพวกเขา ถูกย่ำแล้วย่ำอีกนะคะ ถูกเติมเต็มแล้วเติมเต็มอีก ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีจิตใจแข็งกระด้าง ดังนั้นเมื่อมีเมล็ดพืชมาตกลงในใจที่เปรียบเสมือนกับดินริมหนทางนะคะ เมล็ดนั้นก็ไม่สามารถฝังลงไปในดินที่แข็งนั้นได้ และในที่สุดนะคะก็จะมีนกมาจิกกินเสีย เมล็ดแห่งข่าวประเสริฐที่ตกลงในจิตใจที่แข็งกระด้างของมนุษย์ก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะคะ เมื่อคนที่มีจิตใจแข็งกระด้างได้รับเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐ เขามีแนวโน้มที่จะไม่รับในทันที แต่จะนำไปเปรียบเทียบกับหลักปรัชญาอื่นๆมากมาย ไปเปรียบเทียบกับปัญญาและความรอบรู้ ความรู้ของพวกเขา ไปเปรียบเทียบกับความเชื่อเดิมที่พวกเขาเคยรับมาจากบรรพบุรุษของพวกเขานะคะ และในที่สุดเขาก็จะถูกมารร้ายนั้นมาชิงเอาเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐนั้นไปแน่นอน ดังนั้นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือว่า ความรู้ต่างๆหรือว่าความเชื่อเดิมเนี่ยไม่สามารถที่จะเทียบได้กับความจริงที่มีชีวิตของข่าวประเสริฐได้ พี่น้องคริสเตียนจำเป็นจะต้องมั่นใจว่าความจริงแห่งข่าวประเสริฐนั้นก็คือชีวิตของพระเยซูที่มอบให้กับพวกเรา ที่พระองค์ทรงทำแล้วแก่เราบนไม้กางเขน และพระองค์ก็ฟื้นคืนชีวิตเพื่อเราทำให้พวกเราสามารถมีความหวังใจและก็มั่นใจในการมีชีวิตของพระเยซูได้ จากประสบการณ์คำพยานชีวิตมากมายนะคะที่พี่น้องได้รับมา ดังนั้นอย่านะคะเราต้องระวังระวัยว่าอย่าให้บัลลังก์จิตใจของเรานั้นถูกครอบครองด้วยความรู้ต่างๆหรือว่าความเชื่อเดิมเด็ดขาด เราจำเป็นจะต้องให้บัลลังก์ใจของเรานั้นถูกนั่งด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนี้ นะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมอบให้กับพี่น้องหรือว่าคนที่เรารักในขณะที่พวกเขามีจิตใจที่แข็งกระด้าง เพราะว่าเขาให้ใจของเขานั้นเติมเต็มด้วยปัญญาและก็ความรู้ต่างๆบนโลกนี้จนปฏิเสธความจริงของพระเจ้า แต่เราสามารถที่จะมั่นใจในความจริงของข่าวประเสริฐได้นะคะ ดังนั้นใครก็ตามที่มีใครที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงแท้นี้ได้นะคะ หรือไม่สามารถที่จะยอมรับความรักของพระเยซูองค์นี้ได้ หรือท่านไม่มั่นใจในความรักของพระเยซูที่ เราพี่น้องคริสเตียนได้กล่าวกับท่าน อยากจะหนุนใจบอกว่าอย่าได้ ทิ้งโอกาสนี้นะคะ แต่ขอให้ท่านเนี่ยเปิดใจแล้วก็มาเรียนรู้ดู มาศึกษาดูนะคะ แล้วท่านก็จะได้รู้ว่าความจริงนี้เนี่ยเป็นความจริงที่ เราสามารถมั่นใจได้ เป็นความจริงที่สามารถจับต้องได้ และเราอยากจะท้าทายแบบนี้ว่าให้ท่านเนี่ยลองอธิษฐานดูนะคะ อธิษฐานกับองค์พระเยซูของเราดู เมื่อพระเยซูตอบแล้วท่านก็จะได้มีประสบการณ์ว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่แท้จริง ไม่ได้เป็นหลักคำสอนที่ เราคิดว่า มันอยู่แค่หนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นความจริงที่มีชีวิตนะคะ แล้วก็ชีวิตนี้จะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ นะคะ พี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำไปด้วยกันนะ เราอาจจะมีญาติพี่น้องที่มีลักษณะนี้ แต่อย่าท้อใจนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจ อธิษฐานเผื่อพวกเขานะคะ แล้วก็ให้พระเจ้าเนี่ยละลายจิตใจที่แข็งกระด้างของพวกเขา ขอให้ความจริงของพระเจ้านี้นะคะ ที่จะหยั่งรากลึกใน ดินนั้นได้นะคะ ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดละลายดินนั้นให้อ่อนลง ให้ละลายจิตใจของพวกเขาให้อ่อนลงนะคะ จะมีใครแข็ง จะมีใครแข็งเท่ากับพระเจ้าของเราได้นะ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ดังนั้นอย่าได้ท้อใจ อธิษฐานต่อไปนะคะ อย่าได้ละเลยที่จะเป็นพยานชีวิตต่อไป เพื่อวันหนึ่งพวกเขาจะได้มาถึงหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำไปด้วยกันนะ เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ผ่านทางดินที่อยู่ริมหนทางนี้เราเห็นว่ามันคือใจที่แข็งกระด้างของเรา ซึ่งไม่สามารถเปิดให้พระองค์ทรงให้ข่าวประเสริฐอย่างรากลึกในชีวิตของเราได้ เราจึงขาดข่าวประเสริฐนั้นไป เพราะว่ามารมาจิกกินไป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาที่จะเปิดทางให้กับพวกเราจะละลายจิตใจที่แข็งกระด้างเหล่านั้น เพื่อเราจะ ประกาศแล้วพวกเขาจะเปิดใจเชื่อ ขอพระองค์ที่ทรงโปรดทำงานผ่านพวกเราที่จะไม่ท้อใจที่เราจะสู้ไปด้วยกัน เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ ขอฝากพี่น้องของเราตลอดทั้งวันนี้ และให้เราที่จะยืนหยัด และที่สำคัญคิดถึงพี่น้องบางคนที่เรากำลังประกาศอยู่ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ